Enjoy Kid
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมษาได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว เป็นไรนะคะลูก รู้ยัง รู้ยัง
ลือ
รู
เป็น้
เป็นไรไม่รู้ คุณพ่อสั่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันไหม ข้างในเป็นอะไร
เปิด
เปิดนะ เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนนะ เปิดก่อนนะ นี่ โอ้โห เคาน์เตอร์คิดเงินนี้ไม่รู้นะ เป็นเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ เป็นเคาน์เตอร์คิดเงิน ดูนะ เห็นหรือยัง เคาน์เตอร์คิดเงิน โอ้ มีเยอะแยะเลย ข้างในก็จะมีตะกร้า มีของใช้ เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ เดี๋ยวแม่แกะให้ มาดูกันใกล้ๆเลย
แต่ทำไมไม่ดังอ่ะ
เดี๋ยวสิลูก
แต่ทำไมไม่ดังอ่ะ
เดี๋ยวนะ แม่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเราต้องดูกัน ค่อยๆดูกัน เดี๋ยวก่อน นี่ เอานี้มาก่อน อันนี้แกะง่าย เอาแกะนี้ก่อน อันนี้จะ
แม่จะเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
นี่เคาน์เตอร์คิดเงิน นี่เป็นขวดน้ำ มีซอส
ซอส
อ่ะ ชูให้พ่อดูหน่อยค่ะ ชู
เอาไปทำอะไรอ่ะแม่
เอาไว้คิดตังไง
ฟัง
ไหนดูสิ นี่ทุกอันก็จะมีบาร์โค้ด บาร์โค้ดไว้คิดเงินนะคะ คิดได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน อ่ะ ถือไว้ก่อน อ่ะนี่ ตั้งไว้ ตั้งไว้โชว์ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่ค่อยๆเอาออกให้นะ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรนะ อ๋อ เหรียญไง
เหรียญ
เหรียญ เหรียญไง เป็นเหรียญ เป็นตังค์หรือเปล่า เหรียญไง เหรียญเงินไง นี่ไง เป็นเหรียญ50 50 <laughs> ไม่สาไปแล้ว 20 อันนี้ก็20นะคะ มีหลายเหรียญเลย หลายเหรียญเลย อ่ะ
ใส่เหรียญ50บาท
ใช่ ถือไว้ก่อน เป็นเหรียญไงลูก อ่ะ
เหรียญเป็นเหรียญขอบคุณค่ะ
ถือไว้ก่อนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเหรียญ นี่มีทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
6เหรียญ
6 เหรียญ
ใช่ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็น อ๋อ ไว้ติดตรงนี้ เป็นเคาน์เตอร์ติดตรงนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเรามาแกะอันนี้กันบ้างดีกว่า เขามัดไว้ยังไง แกะก่อนนะ
แต่มีเหรียญด้วย
นี่เป็นตะกร้า
ตะกะ
ตะกร้า
ตะกะ
แกะเลยใช่ไหม
ตะ กะอ๋อ
ตะกร้านี่
ตะกร้า
เดี๋ยวแม่เอาเหล็กออกให้ก่อน
มันเป็นตะกร้า
ใช่ตะกร้านี่ตะกร้าถืออย่างนี้
ถืออย่างนี้
ใช่ อะไรนะเก็บไว้ก่อนเราไม่รู้มันคืออะไร
ไม่แกะให้หน่อย
แกะเลยนะ
เดี๋ยวตะกร้า
เดี๋ยวคัตเตอร์มาแกะก่อน แกะตะกร้าแล้วนะ แกะยังไงนะ
เป็นบัว
มีกุญแจด้วยนะคะไปชูให้พ่อดูเลย ไปชูให้ ชูโชว์หน่อยลูก
กุญแจเหรอ กุญแจมันมีนะคะ
กุญแจสีอะไรคะ
กุญแจสีม่วง
อ๋อสีม่วง
ไอ้มันขายกุญแจ
ไขกุญแจ
ไอ้มันขายกุญแจ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันแน่นมากเลยอ่ะ นี่เสร็จแล้วตะกร้าไปชูให้พ่อดูหน่อยไปชูโชว์หน่อยลูกตะกร้าถือตะกร้าไปอ่ะถือตะกร้าไป ถือตะกร้าไปเลยไปชูใกล้ๆชูใกล้ๆเลยนะ ไป
ยังไง นั่นแหละ
ชูหน่อยตะกร้ามีอะไรบ้างบอกพ่อสิ
มีอะไรบ้าง
บอกพ่อสิมีข้าวโพด
มีข้าวโพด
มีอะไรอีกคะ
มีอะไรคะ
เอามาทีละอันดิมีอะไรบ้าง เอาเมษาหยิบออกมาเลยมีอะไรบ้างอ่ะ
เนี่ย มีอะไรบ้างบอกพ่อสิลูก
กล้วย
ตาชูนู่นชูให้พ่อดูตรงนู้น
กล้วยเหรอ แล้วก็เอาอะไรช่างมันช่างมันปล่อยมัน
เลย เลย เลย
ว่าตั้งไว้ตั้งไว้ มีอะไรบ้างมีอีกมีอะไรบ้างอันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรบอก หน่อยอะไรนี่อะไรไป ไปบอกสิอันนี้อะไร
อะไร
อันนี้ปลา
อะไร
อันนี้มะเขือ
มะเขือ อะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ถั่วปะ อันนี้ลูกกวาด
เสร็จแล้วเหรอในตะกร้านี่มีแบงค์ด้วยแบงค์ตังไงตังไงลูกตังเป็นแบงค์อะลูก ไปชูพ่อดูสิมีแบงค์อะไรมั่งไปชูสิ ชูพ่อดูหน่อยอย่างนี้เลยไป
ตะกร้า
ได้ตะกร้าน้อยๆไปชูให้พ่อดูหน่อย มีตังค์แล้วก็มีเหรียญจะชูให้พ่อดูดิอันนี้เหรียญด้วย ไปชูให้พ่อดูสิ
ชูแค่นี้ถอยปะหน่อย ชูแค่นี้ นั่นแหละ โอเค มีอะไรบ้างอะเมษา เมษาชูอะไรมาบ้างอะ
เขียน
เมษาเอาอะไรให้พ่อดู
ไม่ค่ะ
นี่ออกมาแล้ว
แม่ใส่หามาเรียงอ่ะ
ใส่ถ่านมาหรือยังเนี่ยเขาเปิดตรงไหนกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ เราได้ถ่านมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองใส่ว่ามัน เป็นยังไงกันบ้าง
เป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวขอใส่ถ่านก่อน
ขอใส่ถ่านก่อนนะ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งก่อน
ใช่ เอ้ย ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย มันดังติ๊ด
ติ๊ดเลย
โอ้ เดี๋ยวต้องปิด นี่เดี๋ยวก็ขอปิดก่อนแต่อย่าเพิ่งดึงนะอุ้ย นี่เก็บไว้ เดี๋ยวแม่หาที่นี่เดี๋ยวเรา ตรงนี้นะคะมันจะมี เปิด ที่ใส่เหรียญกับแบงค์นะคะนี่เดี๋ยวเอาตังค์แบงค์มาใส่ก่อน มาเอาตังค์แบงค์มาใส่ เดี๋ยว ต้องใส่พับครึ่งอย่างนี้ นี่ เหรียญใส่เหรียญเอาเหรียญมาใส่ลูกเอาเหรียญมาใส่กับแบงค์มาใส่ นี่ แบงค์รู้สึกจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะใส่ไม่ค่อยได้เลย มันยาวไป เสร็จแล้วไม่เก็บ ไม่ใส่ลองกด Open ดิ Open เอ้ยมันเปิดได้ด้วยอ่ะ มันดังติ๊ดติ๊ด เดี๋ยวเรานะลองคิดดิมันมีอันนี้เดี๋ยว นี่เห็นไหม เราต้องกดให้มันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดคิดตังค์
แม่ไปทำไรนี่ไปทำไรอ่ะ
ไม่ค่ะมันเป็นไม้
ลองพูดได้ลองพูดได้
เดี๋ยวแม่กดไมค์ก่อน นี่
ลองโหลโหลได้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยดังด้วย
สวัสดีค่ะ แม่สาลองกดดิ ลองพูดดิ
สวัสดีค่ะ
เราพูดอีกดิ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพูดได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราลองคิดตังก่อน นมกี่บาทดีคะ
3 บาท
3 บาทเหรอ กดเลข3นี่บวก อะไรต่อไปอะไร ต่อไปเป็น ข้าวโพดดีไหม ข้าวโพดกี่โอ้ มันเด้งแรงมากเลย มันเด้งแรงมากเลย
เด้งแรงมากเลย
มันเด้งแรงมากเลยนะ
แม่ไหนตั้งอีกอันนึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง อ๋อ กดใหม่กดใหม่ ใส่ไป ก็กดปิดไม่ใส่กดปิดเข้าไปเลย กดปิดเข้าไป เราจะชั่งน้ำหนักผลไม้ตรงนี้กันไหม <laughs> มันเด้งแรงเลยเนาะ
เด้งแรงเลย
มันเด้งแรงเอากดเก็บลูกกดเก็บเก็บ เฮ้ย เอากดเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเรามาลองคิดตังค์กันดูสิ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เท่ากับ โอ้ <laughs> มันเด้งแรงมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ไว้ชั่งผลไม้ สวัสดีค่ะลูกค้าซื้ออะไรดีคะ พูดสิลูก ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ
เดี๋ยวมะม่วงค่ะ
อ๋อพริกหยวกอันนี้พริกหยวก
ซื้อพริกเกลือค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
ซื้อพริกหยวกตรงนี้ก็จะเป็นไมค์พูดได้นะคะแต่เราต้องกดไมค์ตรงนี้ด้วยเพราะเราใส่ถ่านไปแล้ว
ถ้าเราใส่หาไปแล้ว
ใช่ นี่หยิบของใส่ตะกร้าเร็วแล้วมาคิดตังค์ หยิบของใส่ตะกร้าเร็วลูก นี่ซื้ออะไรบ้างอันนี้ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
ใช่ อันนี้น้ำ
น้ำ
ใช่น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
คิดตังค์สิ คิดตังค์อันอื่นบ้างอ่ะ คิดปลาบ้างอ่ะอันอื่นบ้างอ่ะ คิดอะไรอีกอ่ะปลากระป๋อง อันนี้เนี่ยลูกอม คิดตังค์คิดตังค์ คิดตังค์ นี่เดี๋ยวนี้ กดได้ป่ะอ๋อนี่แม่ปิดไว้ กดโนก่อนออนก่อน นี่
แม่เมษามีน้ำด้วย
ใช่ตรงนี้เวลาเราใส่ถ่านแล้วนะคะตรงนี้ก็จะ on ก็เปิด off ก็ปิด อ๋อปิด อุ้ยกินไม่ได้หรอกลูก
ไม่ใช่แค่กินน้ำนี้
นี่เปิดแล้ว แล้วตรงนี้คิดเลขได้จริงๆนะคะ เหมือนเป็นเครื่องคิดเลขได้เลย ลองคิดดูนี่ก็กด AC ก็คือกดเคลียร์
แม่คะ แม่คะแม่คะแม่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวพูดไหม
นี่ต้องกดไมค์ อ่ะพูดลูกอ่ะกดไมค์ลูกเวลาจะพูดก็ต้องกดไมค์ด้วยนะคะ ไมค์
แม่คะ แม่คะ บาทค่ะ
อ๋อ20 บาท20 บาทค่ะ โอ้เอาหมดเลยเหรอ20 บาทให้ไปแล้วนะน่ะ อ่ะ ให้หมดเลยให้หมดเลยอ่ะติ๊บติ๊บติ๊บแม่ค้าน่ารัก แล้วกดแล้วกดแล้วกดเปิดสิลูก เปิดแล้ว เก็บเก็บเก็บตังค์ เก็บตังค์ เขาเก็บใหญ่เลย แล้วปิดปิด จ่ายตังค์แล้วหาถุงใส่ให้ลูกค้าหน่อยค่ะ ถุงใส่ให้ลูกค้าหน่อยค่ะ ถุงใส่ให้ลูกค้าหน่อยค่ะ โอ้ใหญ่ไปไหม
แม่ แม่ดูสิ
ใช่มันไว้ชั่งแล้ว เออ เมษา ได้ถุงมาแล้วได้ถุงมาแล้วนะเก็บของใส่ถุงให้หน่อยค่ะจะเอากลับบ้านแล้วค่ะ
เอากลับบ้านนะคะ
ค่ะ นะคะของก็จะเป็นชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารัก
ได้แล้วขอบคุณนะคะ
มีนม มีซอสมะเขือเทศมีน้ำ มีขนม
มีน้ำด้วยนะคะ
มีปลากระป๋องนะคะ
ปลากระป๋องยังไม่มีค่ะ
มีพริกหยวก มีข้าวโพด
มีข้าวโพดดีค่ะ
อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
มะเขือเทศ
<laughs> มะเขือยาวนะคะสีม่วง เขียนหรือยัง ต่อไปอันสุดท้ายแล้วอะไรคะ
ปลา
ปลา โอเคไหม สำหรับวันนี้เมษาเลยเตรียมตัวบ๊ายบายสำหรับวันนี้เราก็มีของเล่นคิดตังค์ให้หัดคิดตังค์น่ารักน่ารักของเด็กนะคะ คิดตังค์ได้จริงนะคะบวกลบคูณหารทำได้เลยวันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่าลาไปก่อนดีกว่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ฮะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
มองด้วยลูกมองด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบายส่งจูบส่งจูบส่งจูบ
บ๊ายบาย กดไลค์ให้แม่สาวด้วยนะคะ กด subscribe ให้แม่สาวด้วยนะคะ กดแชร์ให้แม่สาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ